ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ไฮเทคที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้กันไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่เราขับ หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีที่เป็นอาวุธสงครามของหลายๆประเทศนะครับ มันมีส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้เหมือนกันอยู่ มันคือแร่ธาตุกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าแรร์เอิร์ธ ซึ่งมันเป็นส่วนผสมลับที่ทำให้เทคโนโลยีสมัยใหม่มันเกิดขึ้นได้จริง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้กลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของสงครามการค้าระหว่างสองมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกถึงการเดินหมากครั้งล่าสุดของจีน ที่เรียกได้ว่ามันเป็นการยกระดับเกมนี้ไปอีกขั้นนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่อาจจะสั่นคลอน supply chain ของโลกเทคโนโลยีทั้งใบ และทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังนะครับว่าพวกเขาพึ่งพาจีนมากเกินไปหรือไม่ มันคือเรื่องราวที่มีความซับซ้อนกว่าแค่การตั้งกำแพงภาษีนะครับ แต่มันคือสงครามแห่งเทคโนโลยีและวัตถุดิบที่ผู้กุมความได้เปรียบเนี่ยอาจจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของโลกในทศวรรษต่อไปเลยก็ว่าได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดดนบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ อี พี นี้ก็พูดถึงประเด็นใหญ่ที่เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก ตลาดสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยร่วงกันระนาวนะครับ อย่างที่เราเห็นข่าวกัน มันเริ่มขึ้นไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับ ในขณะที่สงครามการค้าระหว่างรัฐบาลของ Donald Trump กับจีนกำลังคุกรุ่นอยู่นะครับจีนก็ได้ตัดสินใจเล่นไพ่ใบสำคัญที่ตัวเองถืออยู่ จีนได้ยกระดับการตอบโต้ในสงครามการค้าหรือ trade war กับ Donald Trump ให้รุนแรงขึ้นไปอีกขั้นนะครับ สิ่งที่พวกเขาทำและมันมี Impact มากๆต่อโลกของเรานะครับ ก็คือการจำกัดหรือยกเลิกการส่งออกอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปทั้งหมดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปแรร์เอิร์ธอย่างการผลิตเครื่องรูปเพื่อนำไปใช้งานขั้นสุดท้าย ตอนนี้เนี่ยถูกระงับแล้วนะครับ หลายคนอาจจะฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันก็แค่เครื่องจักรมันจะเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ ผมอยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมมุติเราเป็นชาวสวนมีที่ดินมีเมล็ดพันธุ์ชั้นดี แต่เราไม่มีจอบไม่มีเสียมไม่มีรถไถ เราจะเพาะปลูกยังไงนะครับ สถานการณ์ของชาติตะวันตกในตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ พวกเขามีแรร์เอิร์ธที่ขุดขึ้นมาจากดินในประเทศของตัวเอง หรือจากพันธมิตรอย่างออสเตรเลีย แต่พวกเขาไม่มีเครื่องมือที่จะแปรรูปแร่ดิบเหล่านั้นให้กลายเป็นโลหะบริสุทธิ์หรือโลหะผสมที่พร้อมนำไปผลิตเป็นแม่เหล็กประสิทธิภาพสูงได้นะครับ คำถามคือแล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ตัวอย่างอุปกรณ์ในโรงงานแม่เหล็กแห่งใหม่ของบริษัท Neo Performance ที่ประเทศเอสโตเนีย ก่อนหน้านี้มันเป็นของจีนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้จีนก็เริ่มมีนโยบายไม่อนุญาตให้มีการส่งออกเทคโนโลยีแล้วนะครับ คำตอบก็คือในตอนนั้นเนี่ยจีนยังยอมให้ส่งออกตัวอุปกรณ์ได้ แต่ไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีนั่นคือไม่มีคู่มือการใช้งานไม่มีช่างเทคนิคมาสอน ไม่มีอะไรทำนองนั้นเลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อของจากแคตตาล็อกพวกเขาก็ยังขายให้ และอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็ไปตั้งอยู่ในโรงงานในประเทศเอสโตเนียจริงๆ แต่ณตอนนี้สถานการณ์มันได้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา จีนได้หยุดการกระทำดังกล่าวทั้งหมด และได้จำกัดการส่งออกแรร์เอิร์ธทุกชนิดที่มีความเป็นไปได้ในการใช้งานสองทาง หรือที่เรียกว่า dual use คำว่า dual use เป็นศัพท์เทคนิคที่สำคัญมากๆนะครับ มันหมายถึงวัสดุหรือเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในผลิตภัณฑ์สำหรับพลเรือนทั่วไป เช่น ลำโพงในหูฟัง หรือมอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้า และในขณะเดียวกันก็สามารถนำไปใช้ในยุทโธปกรณ์ทางการทหารได้ด้วย เช่น ระบบนำวิถีของขีปนาวุธ หรือระบบเรดาร์ในเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า สิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ก็คือมันทำให้สถานการณ์ของบริษัทตะวันตกที่พยายามจะสร้าง supply chain ของตัวเองเป็นเรื่องที่ยากขึ้นแบบทวีคูณ มันมีตัวอย่างนะครับ บริษัทที่มีชื่อว่า Less Common Metal อุปกรณ์ของพวกเขาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ทำงานได้ปกติ และมันมีอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำคัญที่สุดที่เรียกว่า Spin Caster ชิ้นส่วนภายในของเครื่องจักรเป็นของจีน แต่ภายนอกกลับเป็นของญี่ปุ่น เรื่องนี้มันน่าสนใจมากๆนะครับ มันบอกว่าแม้แต่ชาติตะวันตกเองก็ยังยอมรับว่าเทคโนโลยีและเครื่องจักรบางอย่างของจีนมันดีที่สุดในโลกนะครับ พอบริษัท Less Common Metal ถูกเปลี่ยนมือนะครับ ถูกซื้อโดยบริษัทสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อว่า ยู เอส เอ Rare Earth ซึ่งพวกเขามีแผนจะสร้างโรงงานขนาดใหญ่ในรัฐโอคลาโฮมา แต่ปัญหาในตอนนี้ก็คือพวกเขาไม่สามารถหาซื้ออุปกรณ์จากจีนได้อีกต่อไปแล้ว มันหมายความว่าพวกเขาต้องเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ คือต้องออกแบบและสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้มาเองทั้งหมด ทดสอบและทดลองใช้งานอย่างหนักจนกว่าจะใช้การได้ด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็มีโอกาสที่จะสร้างได้อยู่แล้วนะครับ เทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา แต่มันอาจจะทำให้โครงการเหล่านี้เนี่ยล่าช้าออกไปอีกหลายปีเลยทีเดียว คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญนะครับว่าทำไมการสร้างเครื่องจักรเหล่านี้มันถึงได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับ ก็เพราะว่าถึงแม้อุปกรณ์ประเภทนี้จะไม่ใช่ของแปลกใหม่ในโลกตะวันตก แต่มันก็ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปและไม่ได้ผลิตกันเป็นเรื่องปกตินะครับ พวกเขาจะต้องหาผู้ผลิตกำหนดสเปคของวัสดุที่ทนทานต่อสารเคมีฤทธิ์กัดกร่อนสูง กำหนดอุณหภูมิในการทำงานที่แม่นยำ กำหนดระยะเวลาการใช้งาน และวางแผนการ maintenance ที่มีความซับซ้อน กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยมันใช้เวลานานมากๆ และที่สำคัญก็คือพวกเขาต้องการคนนะครับ พวกเขาต้องการผู้เชี่ยวชาญที่คุ้นเคยกับอุปกรณ์ประเภทนี้ และกระบวนการผลิตโลหะแรร์เอิร์ธโดยเฉพาะ แต่ประเด็นก็คือในโลกตะวันตกทุกวันนี้มีคนที่มีความรู้ความสามารถแบบนี้น้อยมากๆจริงๆนะครับ มันคือผลพวงของการที่ชาติตะวันตกย้ายฐานการผลิตในสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกและไม่คุ้มต้นทุนออกไปให้จีนทำแทนมาหลายสิบปีแล้วนะครับ จนความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเหล่านี้เนี่ยมันได้เหือดหายไปตามกาลเวลานะครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือสงครามระหว่าง Xi Jinping และ Donald Trump และตัวของ Xi Jinping กำลังเพิ่มความได้เปรียบด้วยการแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นฝ่ายกุมไพ่เหนือกว่าทุกใบในเรื่องนี้นะครับ มันทำให้บรรดาบริษัทแรร์เอิร์ธของชาติตะวันตกที่กำลังมีความฝันอันสวยหรูว่าจะขยายธุรกิจไปสู่ Rare Earth Permanent Magnet Supply Chain แบบครบวงจร ตอนนี้พวกเขากำลังเจอกับปัญหาใหญ่แล้วนะครับ พวกเขาจะไปหาอุปกรณ์มาจากไหน ถ้าจีนไม่ส่งมาให้นะครับ ซึ่งถ้าพูดตามทฤษฎีแล้วเนี่ยการออกแบบอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อแปรรูปแรร์เอิร์ธและผลิตภัณฑ์จากแรร์เอิร์ธมันดูเหมือนว่าจะไม่ยากเกินกว่าที่ทางฝั่งโลกตะวันตกจะทำได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันต้องมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับอุณหภูมิในการทำงาน วัสดุที่ใช้ในการสร้างเครื่องจักร เพราะกระบวนการแปรรูปประเภทนี้เนี่ยใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง และอยู่ในสภาวะที่โหดร้ายมากๆนะครับ ดังนั้นมันไม่สามารถไปหาซื้ออุปกรณ์สำเร็จรูปจากร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปมาใช้ได้ เพื่อเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โรงงานสกัดด้วยตัวทำละลาย ซึ่งมันเป็นขั้นตอนสำคัญมากๆในการแยกแรร์เอิร์ธแต่ละชนิดออกจากกัน โรงงานขนาดใหญ่สองแห่งต้องล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะความผิดพลาดของอุปกรณ์ ซึ่งก็คือท่อส่งสารเคมีเกิดการทะลุแล้วก็พังทลายลงมา เหตุผลก็เพราะว่าผู้ออกแบบอุปกรณ์ไม่ทราบว่าสารเคมีของแรร์เอิร์ธในขั้นตอนการผลิตเหล่านั้น มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงมากเพียงใดนะครับ ปัญหานี้ทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาไปหลายปีและสูญเงินอีกหลายร้อยล้านดอลลาร์เพื่อแก้ไข และสิ่งที่น่าสนใจก็คือในตอนนั้นเองมีวิศวกรชาวจีนเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองบริษัทเพื่อแก้ปัญหานะครับ เพราะเขาเคยเห็นปัญหาแบบนี้มาก่อน พวกเขาเคยทำมันพังและเรียนรู้ที่จะแก้ไขมันมาก่อน มันคือประสบการณ์ที่สั่งสมมานานหลายสิบปี มันเป็นความรู้ที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียนนะครับ แต่มาจากการลงมือทำจริง ลองผิดลองถูกจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกขาดหายไปนานนะครับ จีนไม่ได้เป็นเจ้าแห่งแรร์เอิร์ธเพียงเพราะพวกเขามีแร่ธาตุในดินเยอะที่สุด แต่พวกเขาเป็นเจ้าขององค์ความรู้ในการแปรรูปมันด้วย ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าตัวแร่ซะอีก คำถามคือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่ตลาดหุ้นกำลังตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของจีนก็คือ การทำให้ราคาหุ้นของบริษัทแรร์เอิร์ธนอกประเทศจีนทั้งหมดพุ่งสูงขึ้น ด้วยหลักการง่ายๆเลยนะครับว่าในเมื่อจีนกำลังจะตัดขาดโลกตะวันตก เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้น่าจะเป็นทางออกได้อย่างแน่นอน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยบริษัทเหล่านี้ไม่ใช่ทางออกนะครับ พวกเขาคือตัวปัญหาด้วยซ้ำ พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีจากจีน บริษัทแทบจะทั้งโลกล้วนใช้อุปกรณ์ของจีน หรือไม่ก็ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดมาจากจีน และตอนนี้เทคโนโลยีเหล่านี้จะไม่มีมาอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ Xi Jinping ทำในตอนนี้ เขารู้ดีนะครับว่ากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ คำถามคือแล้วทางออกของชาติตะวันตกพวกเขาต้องทำยังไงนะครับ มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะนั่งรอให้จีนใจอ่อนลง แล้วก็เปลี่ยนนโยบาย สิ่งที่จีนทำมันบังคับให้ชาติตะวันตกต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวจากรัฐบาลสหรัฐผ่านกระทรวงกลาโหมนะครับที่อนุมัติงบประมาณมหาศาลเพื่อสนับสนุนบริษัทในประเทศให้สร้างโรงงานแปรรูปแรร์เอิร์ธของตัวเองขึ้นมา มีการจับมือกับพันธมิตรกับประเทศที่มีแหล่งแรร์เอิร์ธอย่างออสเตรเลียและแคนาดา เพื่อสร้าง supply chain ใหม่ที่ไม่ต้องผ่านประเทศจีน บริษัทอย่าง Lynas Rare Earth ของออสเตรเลียก็กำลังสร้างโรงงานแปรรูปในรัฐเท็กซัส โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐเช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเสร็จได้ในชั่วข้ามคืน การสร้างโรงงานหนึ่งแห่ง การฝึกฝนบุคลากร การทดลองและปรับปรุงกระบวนการผลิตอาจจะต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปี และต้องใช้เงินลงทุนอีกหลายพันล้านดอลลาร์ สิ่งที่จีนทำในวันนี้ก็คือการเปิดฉากสงครามเย็นยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นสงครามที่ไม่ได้รบกันด้วยอาวุธโดยตรง แต่รบกันด้วยการควบคุมเทคโนโลยี และทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่จีนกำลังแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ได้เป็นแค่โรงงานของโลกอีกต่อไป แต่พวกเขากำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดเกมและเป็นผู้กุมชะตาของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกทั้งใบในตอนนี้ ซึ่งนี่คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในสมาร์ทโฟนที่เราทุกคนถืออยู่ แล็ปท็อปที่เราใช้ทำงานกันอยู่ หรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าที่เรากำลังขับกันอยู่นะครับ มันคือเรื่องราวของสงครามการค้าที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในหน้าข่าว เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจในการควบคุมแร่ธาตุที่หล่อเลี้ยงโลกทั้งใบของเรา และตอนนี้ดูเหมือนว่าการแข่งขันเพื่อสร้าง supply chain ในอนาคตมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น สำหรับเรื่องราวของจีนกับสงครามควบคุมแรร์เอิร์ธใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Reuters Investor News และ Bloomberg สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ